ไม่ค่อยชอบกับช่วงล่างที่เซ็ตมาสักเท่าไหร่ เครื่องยนต์มันค่อนข้างจะทำงานได้แบบเสียงค่อนข้างจะเครียดและนั่งไม่สบายสาหัสเอาเรื่องเหมือนกัน ถามว่ารับได้ไหมก็ ก็ต้องรับได้แหละ ค่ะตอนนี้นะคะเราขับกันมาได้ระยะทางพอสมควรแล้วเหมือนกันนะคะ ก็ในส่วนของกำลังของเครื่องยนต์ของเจ้าตัวโจไลออนคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะกำลังของเครื่องยนต์เนี่ยถือได้ว่าอัตราเร่งเนี่ย ขับบนเส้นทาง ทางเรียบๆบนทางหลวงทั่วไปเนี่ยก็ทำได้ดีพอสมควร แต่ในจังหวะของการเร่งแซงแล้วก็จังหวะที่เราต้องการกระชากความเร็วขึ้นมาแบบกระทันหันหรืออะไรประมาณนี้อาจจะต้องเผื่อระยะนิดนึง แล้วก็ต้องใช้วิธีการ kick down เข้ามาช่วย เพราะว่ารถคันนี้เขาไม่มีตัว เกียร์ ให้เรามาเล่นนะคะ หรือ paddle shift ตรงนี้เขาไม่มีมาให้เราจะต้องกะระยะดีๆ นิดนึงสำหรับในจังหวะของการเร่งแซง โดยส่วนตัวแล้วดิฉันไม่ค่อยชอบกับช่วงล่างที่เซ็ตมาสักเท่าไหร่ อารมณ์ของช่วงล่างมันมีความรู้สึกว่าขับไปแล้วช่วงล่างค่อนข้างจะกระด้างค่ะ ไม่ได้มีความนุ่มนวลเหมือนรถสไตล์ เอส ยู วี เนาะแล้วก็ยิ่งจังหวะของการขึ้นลงคอสะพานจังหวะทางขรุขระเนี่ยสัมผัสได้ค่อนข้างจะชัดเจน ในเสียงของเครื่องยนต์เนี่ยเวลาเรากดคันเร่ง เรียกเครื่องยนต์ขึ้นมาเนี่ยเครื่องยนต์มันค่อนข้างจะทำงานได้แบบเสียงค่อนข้างจะเครียดแล้วก็เสียงดังพอสมควรเหมือนกันนะคะ ยิ่งจังหวะของการขึ้นลงเนินการที่จะต้องเข้าโค้งขึ้นลงขึ้นลงเนินแล้วก็ ต้องการเค้น เครื่องยนต์ขึ้นมาเนี่ยเสียงมันค่อนข้างจะดังเนี่ยถ้าฟัง ไม่แน่ใจว่าได้ยินหรือเปล่านะคะ ตอนนี้วิ่งไปอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทั้งเสียงของเครื่องยนต์แล้วก็เสียงลมที่เข้ามาในห้องโดยสารก็ดังพอสมควร ถามว่ารับได้ไหมก็ ก็ต้องรับได้แหละ แต่ว่ามันไม่ได้ดังจนน่าเกลียดอะไรมากมายนะคะ การเข้าโค้งก็ก็เกาะถนนแล้วก็ดูค่อนข้างจะเอาอยู่เนาะหนึบหนึบหนับพอสมควร อีกส่วนหนึ่งสำหรับตัว ห้องโดยสารด้านหลังก็ ความสะดวกสบายค่ะ ในส่วนของตรงนี้ อ่ะ นี่ ตรงนี้นะคะเขามีช่องแอร์มาให้เราสองช่องก็ช่วยในเรื่องของระบบ ควบคุมอากาศ แล้วก็ความเย็นในห้องโดยสารด้านหลังก็ค่อนข้างจะเย็นสบายเลยทีเดียว แล้วเขาก็มีตัวเชื่อมต่อ ยู เอส บี ตรงนี้สำหรับในส่วนของที่จะชาร์จแบตสมาร์ทโฟนนู่นนี่นั่นตรงนี้สามารถใช้งานได้ค่ะ มีช่องวางน้ำ แก้วน้ำให้ตรงนี้นะคะสอง สอง สองช่อง นี่นะคะเราสามารถใช้งานได้จริง แล้วก็ที่วางแก้วน้ำที่บริเวณแผงประตูทั้งสองฝั่งนี่ก็สามารถใช้ได้จริงนะคะ วางแก้วน้ำได้ อีกจุดหนึ่งมีไฟในส่วนของเก๋งหลังค่ะ เขาเก๋ทีเดียวนะคะ เขาเอามาซ่อนอยู่ตรงบริเวณมือจับตรงนี้ เป็นไฟเล็กๆตรงนี้ค่ะ เรามีสวิตช์เปิดปิดให้เราใช้งานได้ ไม่แน่ใจกล้องเห็นหรือเปล่าเนาะ ก็โอเคเลยทีเดียวค่ะ ติดอย่างเดียวค่ะ ในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังคือในส่วนของการออกแบบเบาะ เบาะค่อนข้างจะจม แล้วก็นั่งไม่สบาย เข่าค่อนข้างจะชัน ขับไปนานๆ นั่งไปนานๆ ระยะทางสักแบบ ร้อยกิโลอัพเนี่ยค่ะ ก็สาหัสเอาเรื่องเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ห้องบรรทุกสัมภาระด้านหลังของรถคันนี้นะคะ เสียดายอย่างเดียวค่ะ รถคันนี้เป็นรุ่นท็อปเนาะสำหรับตัวโจไลออนคันนี้ที่เรามาทดสอบกัน ประตูเปิดฝาท้ายเนี่ยเขายังไม่มีระบบอัตโนมัติใดๆเข้ามาช่วยเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า มันไม่มีค่ะ มันเป็นอัตโนมือ กดเปิดปุ๊บแล้วเราก็ต้องออกแรงยกนิดนึง แต่ว่าไม่ได้หนักนะคะ สามารถยกขึ้นได้ แล้วก็ดูเนี่ยค่ะ ความกว้างขวางของห้องบรรทุกสัมภาระด้านหลัง ก็ถือได้ว่าค่อนข้างจะจุเลยทีเดียว ถ้าเป็นกระเป๋าไซส์เล็กๆขนาดนี้นะคะ เรียงกันเนี่ยน่าจะได้สักสี่ใบเนาะ แถมยังมีเป้ มีเป้สะพายหลังด้วย วันนี้ดิฉันนั่งกันมาเนี่ยสี่ สี่คนค่ะสำหรับผู้โดยสารแล้วก็สัมภาระของทั้งสี่คนเนี่ยก็อ่ะง่ายๆเลยก็คือกระเป๋าสี่ใบก็ยัดเข้ามาที่ด้านหลังได้ ถือได้ว่าค่อนข้างจะจุค่ะ จุแล้วก็น่าสนใจทีเดียว แต่ถ้าแบบเราเดินทางต่างจังหวัดที่แบบสองคนมากันสองคนแล้วต้องการที่จะเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระที่ด้านหลัง เรายังสามารถที่จะปรับพับเบาะตรงนี้ลงไปได้นะคะ ตามรูปแบบการใช้งาน ก็อันเนี้ย ค่อนข้างจะ จุแล้วก็บรรทุกของได้เยอะจริงๆค่ะ แต่ขออย่างเดียวค่ะ ถ้าเป็นเวอร์ชันหน้าหรือว่ามีเวอร์ชันที่มันจะมีการปรับเปลี่ยนในอนาคตเป็น minor change น่ะก็ในส่วนของฝาท้ายตรงนี้ถ้าเป็นระบบอัตโนมัติเข้ามามันก็น่าจะช่วยเพิ่มความสะดวกให้กับผู้ใช้งานแล้วก็น่าสนใจมากขึ้นยิ่งขึ้น ตอนยกขึ้นเนี่ยมันไม่ได้หนักเท่าไหร่ค่ะ แต่ตอนเอาลงเนี่ยถือได้ว่าหนักพอสมควรเหมือนกันสำหรับฝาท้ายตรงนี้ ออกแรงเยอะจริงๆค่ะ สำหรับดิฉันดิฉันรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะหนักค่ะ เนี่ยนะคะ สำหรับระบบสั่งการด้วยเสียงของโจไลออนคันนี้นะคะ เขาทำได้ค่อนข้างจะดีแล้วก็แม่นยำเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะสั่งการด้วยเสียงนะคะ สวัสดี ฮาวาล สวัสดีฮาวาล
สวัสดีค่ะ
เปิดม่านบังแดด
โอเคค่ะ
นี่นะคะ
เปิดให้ค่ะ
เขาก็จะเปิดม่านบังแดดให้ เดี๋ยวเราจะลองเปิดซันรูฟกันนะคะ สวัสดีฮาวาล
ค่ะ ฉันฟังอยู่
เปิดซันรูฟ สวัสดีฮาวาล ปิดซันรูฟ สวัสดีฮาวาล
ฉันฟังอยู่ค่ะ
ปิดม่านบังแดด
โอเคค่ะ ได้เลย
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับระบบสั่งการด้วยเสียงของรถคันนี้ถือได้ว่า ค่อนข้างจะแม่นยำแล้วก็ดีเลยทีเดียว กับรถราคาที่ไม่ถึงหนึ่งล้านบาท